เนื้อหาในส่วนนี้นะครับ ผมจะขออธิบายนะครับฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่ใน Arduino Uno R4 Wi-Fi นะครับอยู่ในรุ่น Wi-Fi ตัวนี้เท่านั้นนะครับ ในส่วนรุ่น R4 Minima ตรงนี้จะไม่มีนะครับ ก็คือตัวชิป Wi-Fi ตัวนี้นะครับ ก็คือการใช้งาน Wi-Fi นะครับของตัวบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นชิปของตัว ESP32 นะครับที่ติดมาให้นะครับที่อยู่ในรุ่นนี้นะครับโอเคนะครับ เบื้องต้นขออนุญาตดูสเปคของตัว Arduino ก่อนนะครับว่า Wi-Fi นะครับเป็นรุ่นอะไรนะครับนี่นะครับก็คือเป็น Wi-Fi รุ่นที่ 4 นะครับ ซึ่งเป็นแบบ IEEE 802.11 นะครับ BGN นะครับ อัตราการส่งข้อมูลนะครับสูงสุดอยู่ที่ 150 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับทำงานอยู่ย่านความถี่ย่านเดียวนะครับ ก็คือ 2.4 GHz นะครับ ซึ่งในตัวชิปก็จะมีตัวบลูทูธเวอร์ชัน5 มาให้ด้วยครับนะครับ เป็นของ ESP32 นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นสเปคคร่าวๆนะครับ ของตัวชิป Wi-Fi ของเรานะครับ ก่อนที่จะทำการเขียนโปรแกรมเนี่ยผมขออนุญาตเล่าถึงระบบ network ภายในบ้านของผมก่อนนะครับ ที่บ้านผมก็จะมีเราเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ต่ออินเทอร์เน็ตอยู่นะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆบ้านก็คงจะมีนะครับ ก็คือ ตัวเราเตอร์ของผมเนี่ยจะชื่อว่า TP-Link นะครับ D50B แบบนี้นะครับ แล้วก็ password ก็เป็นไปตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นอะไรได้ตามปกตินะครับ ก็ แบบนี้นะครับ ก็เล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเขียนโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าของเรานะครับ ในที่นี้นะครับ ผมสมมุติว่าให้เป็น LED ดวงหนึ่งนะครับ ที่ต่อเข้ากับขากาวของเรานะครับ ตัวนี้ก็เป็น R 220 โอห์มนะครับ ต่อเข้าที่ขากาวนะครับ ในความเป็นจริงอาจจะเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำนะครับ พัดลมระบายอากาศอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ มาเริ่มกันเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ โอเคครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ปี้มาเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็วางไปที่ Web Browser ของเรานะครับนี่ครับ หรือพิมพ์ใน Google ก็ได้นะครับว่า Arduino Uno R4 นะครับ Wi-Fi Control LED via Web แบบนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เป็นโค้ดที่เราต้องการนะครับ กดคลิก Copy ตรงนี้เลยนะครับ พอ Copy เสร็จแล้วนะครับทำการเปิด Arduino IDE ของเราขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ ผมขออนุญาต พักในส่วนที่ ไม่จำเป็นออกก่อนนะครับ โอเคนะครับ พอเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ทำการวางโค้ดของเรานะครับ ลงไปในส่วนที่ เขียนโปรแกรมเลยนะครับ ผมกด Ctrl A นะครับ แล้วก็ Ctrl V แบบนี้ครับนะครับ วางไปแล้วนะครับ ก็ นะครับ ขออนุญาตเซฟแป๊บหนึ่งนะครับ ชื่อที่ผมตั้งให้ก็จะเป็น Wi-Fi 1ละกันนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ โอเค เมื่อเซฟเสร็จแล้วนะครับ จุดที่เราต้องทำการแก้ไขนะครับ มีประมาณ 3-4 จุดนะครับ จุดแรกนะครับก็คือจุดนี้ครับ นะครับ ว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเสียบอยู่ที่ขาไหนครับ บังเอิญว่าของผมเนี่ยเสียบอยู่ที่ขา 9 อยู่แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ วงจรนี้เลยนะครับ ผมต่อไว้ที่ขา 9 อยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้นะครับ ผมคงไว้ที่เดิมนะครับ แต่ของท่านอาจจะเป็นขา 8 ขา 7 ขา 6 ขา 5 ได้หมดเลยนะครับ ก็แก้ไขเลขตรงนี้นะครับ ในส่วนนี้นะครับก็เป็นชื่อของตัว Wi-Fi ที่บ้านของเรานะครับ ของผมเป็นชื่อนี้ครับ เพราะนั้นผมก็เอามาใส่เลยครับ นะครับ แบบนี้ครับ แล้วส่วนที่เหลือนี้ก็จะเป็น password นะครับ ผมก็ เอา password มาใส่แบบนี้ นะครับ เท่านี้ครับก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของการแก้ไขนะครับ แต่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ คือส่วนหน้าเว็บนะครับ ที่ใช้แสดงหน้าจออยู่บน Web Browser ของเราที่ใช้ควบคุมนะครับ ให้เรามาแก้ไขตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองแก้ไขกันด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ผมขอพักไว้ก่อนครับ เดี๋ยวลองนะครับ compile นะครับ แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเราก่อนครับ นะครับ ก็ทำการอัปโหลดเข้าไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ แบบนี้ครับ แล้วมาดูที่ Serial Monitor นะครับ คลิกไปนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยครับกำลังร้องขอเบอร์ IP นะครับ ไปยังที่เราเตอร์ของเราที่ชื่อว่า TP-Link D50B อยู่เห็นไหมครับนะครับ แล้วตัวเราเตอร์ก็โยนตัว IP address กลับมาให้เรานะครับ คือเบอร์ 192.168.0.160 นะครับ ซึ่งตัวเลขตรงนี้นะครับสำคัญมากนะครับ เราจะจำเอาไว้นะครับ เพื่อที่จะมาใส่ตัว Web Browser ตรงนี้นะครับ ของผมเป็น 192.168.0.160 นะครับ แต่ของท่านนะครับอาจจะเป็นเลขอื่นก็ได้นะครับ ให้ใช้เลขที่ตัวเราเตอร์มัน gen มาให้ในไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ดูได้จากตรงนี้นะครับ ของท่านอาจจะไม่เหมือนของผมนะครับ แต่ของผมเป็นเบอร์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้เบอร์นี้นะครับ ในการที่ เอาไปใส่ในตัว Web Browser ของเรานะครับ เบื้องต้นนะครับก็เข้า Web Browser นะครับ แล้วก็พิมพ์เลยครับตัวเลขเลยครับ 192 นะครับ .168 นะครับ .0 .160 นะครับ 160 นะครับ แล้วก็กด enter ครับ แบบนี้ครับ นะครับ ตอนนี้หน้าจอของเราก็จะขึ้นว่า LED on กับ off แบบนี้ใช่ไหมครับนะครับ เราก็สามารถใช้ตรงนี้นะครับ ควบคุมตัว LED ดวงนี้ได้นะครับ ซึ่งผมเปรียบเสมือนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวหนึ่งนะครับ ผมลองสั่ง on นะครับ คลิก LED on นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ on นะครับ ผมขอขยายให้ตัวมันใหญ่นิดนึงนะครับ ตัวมันเล็กไปหน่อยนะครับ แล้วก็สั่ง off ได้ครับ แบบนี้ครับนะครับ ก็ นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ ควบคุมนะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ผ่านในระบบเครือข่าย Wi-Fi ภายในบ้านนะครับ ก็สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ อาจจะเป็นปั๊มน้ำนะครับ ที่ใช้รดน้ำสนามหญ้าหน้าบ้านนะครับ เราก็ใช้ตัวแท็บเล็ตหรือมือถือนะครับ เข้ามาควบคุมตรงนี้ได้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เราสามารถนะครับใช้ความรู้ภาษา HTML นะครับ มาตกแต่งหน้าตาของหน้า เว็บตรงนี้ของเราได้นะครับ เบื้องต้นนะครับก็ให้เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับ ให้จนถึงนะครับ client print line นะครับ แล้วก็มีคำว่า HTML นะครับ ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ใช้ความรู้อันน้อยนิดนะครับ ในภาษา HTML นะครับ เพิ่มตัวหนังสืออะไรบางอย่างลงไปที่หน้าเว็บของผมนะครับ โอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ เบื้องต้นนี้ผม นะครับ วิธีเพิ่มก็มาเพิ่มตรงบรรทัด ตัว หลังคำว่า link ตรงนี้นะครับ ตรง head ตรงนี้นะครับ link นะครับ แล้วก็ head นะครับ ก็กด enter เลยนะครับ ผมขอกด enter ยาวๆเลยนะครับ บริเวณนี้นะครับ เราจะทำการเพิ่มโค้ดลงไปนะครับ ในการจะทำ HTML ก็ต้องสร้าง ประกาศตัว body ขึ้นมาก่อนถูกไหมครับ นะครับ ตรงนี้ลอง search net หาดูก็ได้นะครับ ผมก็ เพิ่ง search net ดูมาเหมือนกันนะครับ ก่อนที่จะทำคลิปนี้นะครับ ตัวนี้คือตัว body นะครับ สมมุติว่าผมจะให้ขึ้นข้อความนะครับ University of พะเยานะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะต้อง ขึ้นต้นด้วยนะครับ h1 ตัวนี้นะครับ h1 นะครับ แล้วก็ปิดด้วย h1 นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับแล้วผมก็อยากให้ขึ้นข้อความอะไรผมก็พิมพ์นะครับ University นะครับ of พะเยาแบบนี้นะครับ ส่วนข้อความที่2เนี่ยผมอยากให้มีขนาดเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับ ผมก็สามารถที่จะเพิ่มได้อีกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ตัว P ละกันนะครับ จะตัวเล็กหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ตัว P นะครับ ให้ชื่อว่า คอมพิวเตอร์นะครับ Computer Engineering นะครับ Department แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะแสดงข้อความโชว์ขึ้นมาที่หน้าเว็บของเรานะครับเอาลอง compile แล้วก็อัปโหลดขึ้นไปที่ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ โอเค ตอนนี้ก็อัปโหลดขึ้นไปแล้วนะครับ กด ดูที่ Serial Monitor นะครับ ตอนนี้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์กำลังร้องขอเบอร์ IP ไปยังที่ตัวเราเตอร์ของผมนะครับ รอสักครู่นะครับ โยนกลับมานะครับ เป็นเบอร์เดิมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมกด refresh ได้เลยนะครับ ที่ปุ่ม refresh ของผมนะครับทำการ refresh ดูนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นคำว่า University of พะเยานะครับ Computer Engineering Department นะครับ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะ ควบคุมการปิดเปิดนะครับของ LED เราได้เหมือนเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ คลิกออฟก็ได้นะครับ แบบนี้ครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะลองเพิ่ม LED นะครับ ให้มี ขนาดเป็น 4 ดวงเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าเราจะสามารถควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจาก 1 ตัวเป็น 4 ตัวได้หรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ